สวัสดีค่ะ มาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยใส่เนยหอมๆ อร่อยล้ำเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งใช้กุ้งขนาดกลางประมาณ 12 ตัว ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็เป็นพริกไทยป่นหอมๆค่ะ ใส่ลงไปตามชอบเลย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแบบเบามือค่ะ เนื้อกุ้งจะได้ไม่ช้ำ เสร็จแล้วเราก็จะได้กุ้งที่รสชาติอร่อยหอมๆเด้งๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาเปิดเตาไฟใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยค่ะ ใส่เนยลงไป 1-2 ช้อนโต๊ะ เราจะใช้เนยสดแทนน้ำมันพืชในการผัดนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ต่อมาก็นำกระเทียมสับนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ ผัดกับเนยหอมๆ โดยใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ แม่ผึ้งก็จะเจียวกระเทียมกับเนยนะคะ จนได้กระเทียมที่สีเหลืองหอม สีเหลืองนวลประมาณนี้เราก็สามารถนำกระเทียมเจียวไปพักไว้ได้เลย ขั้นตอนต่อมาเราจะนำกุ้งลงไปทอดค่ะ โดยไม่ต้องล้างกระทะ กลิ่นเนยกับกระเทียมนี่หอมมากๆเลย ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ในการผัดกุ้งให้อร่อยเราจะใช้ไฟกลางๆ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ จะทำให้เนื้อกุ้งแข็งกระด้าง กุ้งที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วเมื่อนำลงไปผัดกับเนยแล้วก็กระเทียมนะคะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาทอดไม่นานเมื่อกุ้งสุกเปลี่ยนเป็นสีส้ม แม่ผึ้งก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมหอมน่าทานที่สุดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยผัดเนย หอมเด้งมากๆ นำไปจัดลงจานสวยๆได้เลย จะทำเป็นอาหารมื้อเช้ากลางวันหรือว่าเย็นนะคะ ก็รับรองได้เลยว่าถูกใจทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้ สูตรนี้รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัว แล้วก็กลิ่นหอมเนยมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆกรอบๆ รับรองว่าอร่อยฟินจริงๆค่ะเมนูนี้ อยากให้ทุกท่านลองทำดูนะคะ ชมคลิปแล้วอย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้ง แล้วเรามาพบกับเมนูอร่อยๆ พร้อมกับเคล็ดลับดีๆในครัวอีกมากมายเลยค่ะ